สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Peera Jeamthavorn นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของใน หนึ่ง ปีเนี่ยผมได้กำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้กำไรจากอะไรมาบ้างนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราดูใน history นะครับเนี่ยผมย้อนไป หนึ่ง ปีนะครับ ก็กำไรจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสองจุดสองห้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งคิดเป็นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงิน Money in ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งในตรงเนี้ยเขาจะไม่คิดในเรื่องของการที่เราเอา Money out ออกไปนะครับ แล้วก็ยังมีติดลบอยู่ สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นี่ก็คือที่ผมยังอ่ายังมีอยู่ในคาพอร์ตอยู่นะครับ แล้วก็ยังติดลบอยู่นะฮะ โดยถ้าสมมุติว่ามองเป็นกำไรนะครับ ที่ stat นะครับ ก็จะคิดเป็นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ โดยความแตกต่างระหว่าง สอง อันนี้นะครับ ก็คืออันที่แล้วเนี่ย อันที่ผมให้ดูเมื่อกี้ มันคือการที่เราคิดจากเงินที่ money in เข้าไปนะครับ แต่จริงๆ money out เนี่ยมันก็ไม่ได้คิดเข้ามาคิดอ่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตัวเลขที่มันควรจะเป็นจริงจากที่เงินที่เราทำได้จริงๆนะครับ ก็คือควรจะเป็นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันครับ โอเค โดยโดยการที่ผมผมนะครับเทรดนะครับ ก็ผมเริ่มมาจากการที่ผม Copy คนที่ชื่อ Olivia Danville นะครับ ซึ่ง Olivia Danville เนี่ยก็ที่ Copy เขาเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะทำ performance เป็นบวกเนี่ย สามถึงสี่ ปีติดต่อกันได้นะครับ คือบวกทุกเดือนโดยที่ไม่เคยเป็นตัวลบเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่าครับถ้าสมมุติทำได้ขนาดนั้นอ่ะ ผลตอบแทนมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เทรดไปเทรดมาครับเนี่ย ผมก็มีเทรดเข้าเทรดออกไปเรื่อยๆนะฮะกำไรบ้างอะไรบ้างนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยก็ได้มาที่ แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันตอนที่เกิดโควิดนะครับ ราคาน้ำมันร่วงหนักมากนะครับ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียประกาศที่จะทำสงครามราคาน้ำมันกันนะครับ ในช่วงนั้นนะมันลงมา สองสาม วันแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเออมันเป็นโอกาสในการที่จะเข้าทำกำไร แต่มันมีข้อเสียใหญ่หลวงในของการเทรดด้วยอันนี้เลยนะครับ ก็คือมันมีต้นทุน overnight fee ที่สูงมากๆเลยครับผม ซึ่งการที่ overnight fee สูงมากๆเนี่ยมันทำให้เราถือข้ามวันได้ลำบากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะมีเนี่ยครับ มันจะมี fee อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ อยู่ที่ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ก็คือ overnight fee ค่อนข้างสูงมาก ซึ่งตัวส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะไรที่ถือข้ามคืนแล้วเสียตังค์เยอะๆนะครับ แต่ก็ช่วงนั้นเทรดได้ก็เทรดใหญ่เลยครับ ก็ได้มา สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไม่ได้ขาดทุนอะไรไปนะครับ แล้วก็ผมก็ยังมี Copy นะครับ คนนี้ก็ดีครับ ก็คือ slow and steady เนี่ยเขาก็ทำ performance ได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะฮะแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเทรดเนี่ยอาจจะไม่ได้ Copy มากแล้ว ก็คือตอนแรกกะจะแบบเอากำไรจากหุ้นไทยมาเทรดมันๆใช่ไหมฮะ หมายถึงว่าให้คนอื่นเทรดนะครับ ตอนหลังเทรดไปเทรดมาเทรดเองมันไงครับ ก็เลยเทรดเองดีกว่านะครับ ครับผม แต่ก็ก็ Copy ก็ไม่เคยได้ขาดทุนนะครับ แล้วก็เวลาเทรดผมก็จะเทรดหุ้นอเมริกาที่เป็นหุ้นระดับโลกนะครับ อย่าง Google Facebook หรืออะไรเงี้ยที่เป็นที่รู้จักนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับก็อย่างหุ้นเทคโนโลยีที่ที่ดังๆของโลกนะครับ Amazon Google Facebook แล้วก็มีอะไรนะฮะอีกอันหนึ่ง Apple อ่ะอันนี้นะครับ คือผมก็ยังคิดว่ามันยังน่าจะไปต่อได้เยอะนะครับ แล้วก็เวลาเราเทรดเนี่ย ถ้าเราแบ่งเงินได้โอเคแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีเทรดจิปาถะอีกครับ มันนี้ก็อย่าง Google เนี่ย เนี่ยผมก็เทรดค่อยๆเก็บมานะครับ เก็บทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เทรดเก็บมาเรื่อยๆนะ แต่จะมีช่วงที่ขาดทุนเนี่ยเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นช่วงที่เสียดายมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับเทรดในหุ้นไทยแล้วหุ้นไทยตกหนักมากๆเนี่ย แล้วผมใช้ margin ในหุ้นไทยเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเบิกเงินจากในส่วนของตรงเนี้ยกลับเข้าไปช่วยนะครับ จริงๆ แล้วถ้าสมมุติยังถือนะ โอ้โห สบายครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับในการเล่นหุ้นก็อย่างเงี้ยแหละครับผมนะครับก็ค่อยๆเก็บไปครับ อย่างอย่าง Facebook เนี่ยก็ค่อยๆเก็บไปครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือเรายังเทรดได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็อย่าเชื่อผมมากนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็เอาไปคิดแล้วก็ต่อยอดเป็นวิธีการของเพื่อนๆเองนะครับ จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็อะไรที่เวลาเทรดแล้วมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์น้อยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็น Index นั่นเอง ซึ่ง Index เนี่ยใน eToro เนี่ยมันต้องใช้เงินค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือในการเทรดหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้เงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงไปนะฮะอย่างของของที่ผม Copy อันนี้ก็เป็นของคนไทยนะครับ ชื่อคุณเซียวนะครับ ซึ่งทำช่องอยู่ชื่อช่อง Crypto เซียวนะครับ ก็ตอนนั้นผมตามแล้วเขาก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ได้ตามคุณเซียวนะครับผมนะก็เทรดตามเนี่ยบางทีมันก็กำไรกำไรมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็เนื่องจากราคาหุ้นมันตกเยอะนะครับ มันก็ทำให้เขาเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะมีติดลบบ้างนะ แต่ตอนที่ผม Copy เนี่ยก็ไม่ได้ติดลบนะครับ ก็จะมีนะครับเทรดไปเรื่อยๆ จริงๆคนนี้ก็เก่งมากนะครับ แล้วก็มีคนติดตามเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการ copy trade ต่างๆเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่าการุณาลงไปคลิกที่ข้างล่างคลิปนะครับ มันจะมีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็สมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะขอขอบคุณมากนะครับ ผมก็เทรดแต่ยี่ห้อดังๆครับผม ครับแต่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยที่ผมเทรดนะผมก็จะเทรดหลักๆนะครับ อยู่ไม่กี่ไม่กี่เจ้าแล้วครับ ก็จะมี booking dot com ด้วยนะครับ ซึ่ง booking dot com เนี่ยก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ ที่ให้การ เกี่ยวกับเรื่องของการจองตั๋วออนไลน์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยในช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตของเขานะครับ ผมก็ค่อยๆทยอยซื้อเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่สำหรับใครที่เล่นเทคนิคจ๋าๆนะครับ ก็อาจจะไม่ชอบวิธีที่ค่อยๆซื้อนะครับ อาจจะ รอให้มันกลับมาอีกทีดีกว่า แล้วค่อยซื้อ แต่ของผมก็จะค่อยๆกินรอบไปครับเนี่ย ก็จะแบบพอมันเด้งมาแล้วก็ขายครับ ก็เก็บทำไรกำไรกินเป็นรอบๆไปนะครับ เนี่ยรอบละ หกเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ ทำไปทำมาก็ได้หลายบาทอยู่นะครับ ก็เหมือนได้ได้มาฟรีละล็อตหนึ่งนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วแปดสิบกว่าดอลลาร์ก็เหมือนเราได้ฟรีมาล็อตหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ใช่ไหมครับแปดสิบ ดอลลาร์ก็เกือบได้ มาฟรีสองไม้แล้ว เพราะมันไม้ละห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เวลาเทรดบิ๊กอ่า eToro นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจว่า eToro คืออะไรนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูใน คลิปของผมได้นะครับ ก่อนก่อน ของผมได้นะฮะ โอเคนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเข้าไปดู wishlist ได้ครับว่า มีคนที่เราสามารถ copy ได้ไหมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถที่จะเอาพวกดอกเบี้ยหรือกำไรจากการเทรดที่อื่น หรือว่าอะไรที่มันมั่นคงครับ มาลองเสี่ยงดูให้มันสูงขึ้นหน่อยก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผลตอบแทนที่ผ่านมาก็ไม่ได้การันตีอนาคตเนาะแต่คนที่เป็นสีดำอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นแบบระดับเทพอะครับ ที่แบบคนตามเยอะ แล้วก็ทำ performance ได้ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างคนนี้ก็ทำ performance ได้ดีมา สี่ ปีแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความคนนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงต่ำแต่ว่าคนนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงสูงขึ้นมานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าบางปีเขาก็ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็บางปีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมๆแล้วเขาก็กำไรเยอะมากนะครับ อย่างปีนี้เขาก็กำไรมา เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าถ้าสมมติว่าเราเองอาจจะไม่มีเวลานะครับ แล้วอยากได้กำไรสูงๆเนี่ย แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงในการสูญเสียเงินต้นได้เนี่ย ก็ก็ลองกับคนนี้ได้นะ ผมคิดว่านะครับ แล้วก็มีคนไทยบางท่านนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ถ้าพี่เขามาเห็นนะฮะ ผม อันนี้เขาเปิดเป็น Public อยู่แล้วเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการที่เอามาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ดูได้ครับว่าอย่างเงี้ย อย่างพี่คนไทยคนนี้ก็เก่งมากนะครับ performance สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็อาจจะดูได้ว่าเออพี่เขาเทรดอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ นะครับ อย่างอย่างอย่างคนนี้นะฮะ performance ดีมากนะครับ performance ดีมากนะครับ แต่ก็มีบางปี สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็โอ้โหเนี่ยสี่สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็มาดูกันนะครับอย่างเงี้ยเขาก็มีการ copy หลาย ๆ คนครับ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากนะ Genesis เนี่ยคนนี้ก็เก่งมาก ๆ เลย แล้วคนนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับ แต่คนนี้คือดาวดำนี่คือสุดยอดนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับโอ้ยเห็นไหมฮะ performance บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบไปถึงขั้นที่จะต้องเทรดเองนะครับ อย่างเงี้ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะนะครับ performance ดีมาตลอดครับเนี่ยมีมีบางปี สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนั้นก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนนี้ถึงแบบดังสุดยอดไปเลยนะครับผม ก็เนี่ยครับฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับจะเทรด eToro เนี่ย ผมก็แนะนำครับ ก็สามารถที่จะเข้าลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆมีน้ำใจให้ผมนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปคลิกสมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ และเดี๋ยวพบกันในโอกาสถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ